ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ยังไงก็ลองดูบทก่อนดีกว่า นี้เธอได้ยินหรือเปล่าว่าฉากที่พวกเราต้องย้ายตั้งแต่เช้าถึงบ่าย เพราะว่าความต้องการของผู้ช่วยผู้กำกับนะ จริงอย่างนั้นเหรอ ผู้ช่วยผู้กำกับทำไมถึงได้เรียกร้องได้เยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย แปลกจังเลยนะ ก็ผู้ช่วยผู้กำกับคนนี้เนี่ย คือผู้กำกับหลักของซีรีส์เรื่อง Encounter ยังไงล่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม director เหลียงถึงได้ทำตามผู้ช่วยผู้กำกับคนนี้นะที่แท้ผู้ช่วยผู้กำกับคนนี้ ก็มีฝีมือที่เก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย Encounter เป็นผลงานที่คว้ารางวัลมาเมื่อต้นปี และมีเทคนิคการถ่ายทำที่เป็นเอกลักษณ์ ถ้าพูดไปเธอก็อาจจะไม่เชื่อนะได้ยินว่าผู้ช่วยของผู้กำกับนะเขายังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยนะเขายังเรียนไม่จบด้วยนะ ไม่คิดเลยว่าผู้ช่วยผู้กำกับคนนี้จะสามารถถ่ายภาพเรื่อง Encounter ด้วยฉากหลังที่งดงาม ขนาดนี้ได้ถือเป็นผลงานอันล้ำลึกมาก ที่แท้ก็คือวัยรุ่นอัจฉริยะนี่เอง ทุกคนพร้อมแล้วสินะ การถ่ายทำกำลังจะเริ่มแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ต้องมาคิดถึงคนอื่นนะ คว้าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าเอาไว้ ผู้กำกับเลี้ยงครับ ผู้ช่วยผู้กำกับดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะครับ ผู้ช่วยผู้กำกับสวัสดีครับ ผู้ช่วยผู้กำกับสวัสดีครับ ผู้ช่วยสวัสดีครับ เอาล่ะ เริ่มได้ ทุกคน เริ่ม การแสดง action เสี่ยวจิ้ว เธอมาที่นี่ได้ยังไงกันล่ะ เงียบ ใช้ประโยชน์จากทหารทั้งสองกะเพื่อเปลี่ยนยามในตอนนี้ ข้าจะพาเจ้าไป ไม่ ตอนนี้ข้านะอยู่ในก้าวกระโดดที่ล้ำลึกดังนั้น เจ้าอย่าแม้แต่จะคิดที่จะหลบหนีเลยนะ เจ้าคิดที่จะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ แล้วข้าล่ะ ข้าจะทำยังไง เจ้าจะทิ้งข้าไว้ด้านหลังอย่างนั้นเหรอ เอานะ ตอนนี้มีคนกำลังมาแล้ว เจ้ารีบมากับข้าก่อน แล้วพวกเราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังนะ เจ้าไปเถอะเสี่ยวจิว ข้าจะไม่ไปกับเจ้า เจ้าคิดเพราะว่า เพื่อข้าก็แล้วกันนะ ต่อไปนี้ เจ้าอย่ามาหาข้าอีกเลย Cut ผู้กำกับครับตอนนี้ฝนตกแล้วยังจะถ่ายต่ออีกหรือเปล่านะครับ ถ่ายต่อสิ ทำไมถึงไม่ถ่ายล่ะ วันนี้มีฝนตกก็ดีแล้วนี่นะ ยังไงก็ยกฉากฝนตกมาก่อนเลยก็แล้วกันนะ ถ่ายฉากที่มีฝนตก ผู้กำกับครับ มีฉากที่มีฝนตกจริงๆครับ ฉากที่เสี่ยวจิ่วฆ่าตัวตายกลางสายฝนหลังจากที่ต้องสูญเสียความรักไปนะครับ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ให้จืออี้เตรียมตัวพร้อมได้เลยนะ เธอเพิ่งเจอเรื่องแบบนั้นเมื่อเช้า ตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่ ร่างกายเธอทนไหวหรือเปล่านะ เอาละหวังเฉิง หกฉาก หนึ่งช็อต หนึ่งครั้ง Action ถ้าหากว่าเป็นไปได้แล้วก็ แย่ละ ดูเหมือนว่าฝนจะไปโดนบาดแผลทำให้เลือดไหลอีกครั้งสินะ แต่ว่านี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดี Cut นี่จืออี้ เธอลืมคำพูดของบทไปแล้วหรือยังไงล่ะ เธอต้องการให้ลูกเรือที่รอเธอท่ามกลางสายฝนนี่ป่วยหนักไปพร้อมกับเธอหรือยังไงล่ะ ทีมงานรอเธออยู่ตั้งนานมากนะรู้ไหม ถ้าว่าไม่ใช่เพราะว่าผู้ช่วยผู้กำกับแล้วก็ เอาล่ะไม่เป็นไร ถ่ายอีกครั้ง ขอโทษค่ะ ขอโทษ หวงเฉิง ฉากที่ 6 ครั้งที่ 2 เริ่ม Action ถ้าหากว่าพวกเราทั้งสองเป็นไปไม่ได้แล้วก็ ถ้าอย่างนั้นก็ เลือดจากบาดแผลและเลือดปลอมดูเหมือนว่าจะผสมกันละ เป็นเรื่องที่เหลวไหลจริงๆ ฝน ช่วยพาข้าไปที ข้าจำต้องลาโลกนี้แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไปตามบท แต่ว่าบทของเสี่ยวจิ่วคนนี้ก็ไม่เลวเลยอะนะ รู้สึกว่าแสดงถึงความตึงเครียดได้มากขึ้นกว่าเดิม ลองถ่ายอีกครั้งดีหรือเปล่าล่ะเนี่ย จืออี้ไม่ได้ทำตามบท เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่ข้อมือใช่หรือเปล่านะ อาการบาดเจ็บที่ข้อมือของเธอสาหัสมากอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมบอกคนอื่นแล้วก็ทีมงานล่ะ แถมยังปล่อยให้เปียกฝนอีกนะ เอาละ เริ่มครั้งที่ 3 ได้ พอเถอะ ฮะ Cut เหอจี้เฉิน นี่เขาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอย่างนั้นเหรอ?